ช่วงนี้คุณครูผู้นำของเราเปลี่ยนเป็นคุณครูสุภักจีราอ่อนสำริดนะคะ หรือคุณครูน้องแนนนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเรามีคุณครูบุ๋มบิ๋มเป็นคุณครูผู้นำเนื่องจากว่าเรามีการปรับเปลี่ยนย้ายไปคุณครูน้องแนนก็เลยเข้ามาดำเนินการในเรื่องของคุณครูผู้นำนะคะ ช่วงระยะเวลาที่เปิดเทอมนี้เป็นต้นมาที่คุณครูน้องแนนได้ทำงานนะคะ รู้สึกความเปลี่ยนแปลงของเขาก็คือได้พัฒนาการขึ้น สิ่งแรกเลยก็คือเขาได้นำทางไกลผ่านดาวเทียมเข้ามาใช้ แล้วมีการส่งงานให้กับคุณครูทางไกล และเด็กๆจะตื่นเต้นมากเมื่องานของเขาเนี่ยได้ผ่านออกทีวีโชว์ทุกสัปดาห์ทุกอาทิตย์ เด็กๆก็มีความสุขและคิดถึงทั้งคุณครูทางไกลและคุณครูแนนนะคะ พอปีนี้ก็บอกเอ๊ะคุณครูแนนจะไม่ได้สอนเหรอสำหรับในเรื่องของคุณครูผู้นำด้านการปฏิรูปด้านต่างๆนะคะเอ่อตอนนี้ ที่โรงเรียนไม่มีผู้อำนวยการนะคะ ตัวตัวพี่เองเนี่ยย้ายโรงเรียนก็คือดูห่างๆน้องเขาก็จะเป็นทั้งผู้นำและเป็นรักษาการด้วยนะคะเขาก็จะนำน้องๆที่มาบรรจุใหม่อีกหนึ่งคน แล้วก็ครูพี่เลี้ยงอีกหนึ่งคนนะคะทั้งโรงเรียนมีสามคนที่จะดำเนินการสอนแล้วก็มีนักเรียนอยู่ยี่สิบกว่าคนนะคะ แต่นักเรียนของของโรงเรียนนี้ดูแล้วมีความสุขนะคะ แล้วก็คุณครูก็มีความสุขด้วยในการที่จะทำความเปลี่ยนแปลงของเขาที่ได้รับโครงการเข้าร่วมปฏิรูปเนี่ยก็คือจากเดิมที่โรงเรียนไม่มีสื่อคุณครูไม่ได้ทำเอง ตอนนี้เริ่มคุณครูเริ่มทำสื่อ เริ่มใช้ทางไกลเข้ามา และเด็กๆก็มีความสุขที่จะต้องสื่อสารทางเดียว แล้วก็รออีกอาทิตย์หนึ่งถึงจะได้ตอบต่อกลับมาว่างานของเขาได้ออกทางทีวีหรือไม่อะไรพวกนี้โดยที่มีคุณครูผู้นำเนี่ยเป็นเป็นคนแนะแนวทางให้ วิธีการอีกวิธีการหนึ่งที่คุณครูใช้ก็คือเรื่องของการสื่อสารทางอินเทอร์เน็ตทาง เฟซบุ๊ก ทางไลน์เนี่ยค่ะทำให้เด็กๆเขาก็ได้ใช้ในระบบสังคมโซเชียลในปัจจุบันนี้ด้วยค่ะ